คำพูดอันทรงพลัง ฟังต่อเนื่อง ยี่สิบเอ็ด วัน ตอนเช้าหรือก่อนนอนก็ได้ สร้างปาฏิหาริย์ชีวิตด้วยคำยืนยันเชิงบวก ในทุกวัน ฉันโชคดีในทุกเรื่อง การรับเงิน ทำเงิน เป็นเรื่องง่ายมากสำหรับฉัน ฉันตื่นเต้นมากที่ได้รับความสำเร็จทุกวัน ฉันขอบคุณมากสำหรับโอกาสทางรายได้ที่เข้ามาตลอดเวลา ฉันมีความมั่นคงทางการเงิน ฉันรู้สึกเป็นคนสำคัญ ฉันเป็นที่รัก ในทุกวัน ฉันพบเจอแต่โชคดีเท่านั้น ฉันอนุญาตให้ตัวเองประสบความสำเร็จและร่ำรวย ฉันคิดแต่เรื่องความมั่งคั่งและความอุดมสมบูรณ์เท่านั้น มันปลอดภัยสำหรับฉันที่จะร่ำรวยและมีความสุข ฉันมีอิสระที่จะมีความคิดและมีความสุข ฉันใช้ชีวิตอยู่ในปาฏิหาริย์ทุกวัน ฉันคือปาฏิหาริย์ โชคดีทั้งหมดในโลกเป็นของฉัน การเงินมหาศาลในโลกเป็นของฉัน ฉันเป็นเจ้าของเงินมหาศาลแต่เพียงผู้เดียว เงินมาหาฉันด้วยวิธีที่น่าอัศจรรย์ ฉันเปิดรับความมั่งคั่งทุกทิศทาง ฉันสนุกกับการหาเงิน มีเงิน และใช้เงินอย่างชาญฉลาด ฉันทำเงินได้มากขึ้นทุกวัน มากขึ้นทุกวัน ฉันได้รับเงินมากขึ้นทุกวัน มากขึ้นทุกวัน ฉันคือเจ้านายแห่งความมั่งคั่ง ความสำเร็จและความร่ำรวยสร้างพลังบวกแก่ชีวิตฉัน ฉันได้ทุกสิ่งตามที่ฉันปรารถนา ฉันจงใจเป็นคนที่ร่ำรวย มีความสุขและความสัมพันธ์ รวมไปถึงการมีสุขภาพที่ดี ยิ่งฉันจดจ่อกับความสุขมากเท่าไหร่ ความสำเร็จ ความร่ำรวยก็เข้ามามากขึ้นเท่านั้น ฉันวางใจในทุกสิ่ง ฉันมีพลังงานสอดคล้องกับความมั่งคั่ง เงินและความสำเร็จเลือกฉันเสมอ ฉันอยู่ในปาฏิหาริย์แห่งชีวิตทุกวัน มีเงินก้อนใหญ่เข้ามาหาฉันอย่างรวดเร็ว ฉันยอมรับเงินที่อัศจรรย์ ฉันยอมรับความมั่งคั่งที่เข้ามา เพราะฉันเชื่อมั่นในปาฏิหาริย์ ฉันใช้ชีวิตอยู่ในปาฏิหาริย์ทุกวัน สำหรับฉัน ปาฏิหาริย์คือสิ่งที่อยู่เคียงข้างฉันตลอดเวลา ทุกอย่างเป็นไปได้สำหรับฉัน ไม่มีกาลเวลา ไม่มีข้อจำกัด ทุกเรื่องเป็นไปได้สำหรับฉัน ฉันมีศักยภาพเงินล้าน ฉันดึงดูดเงินจำนวนมหาศาลมาที่ฉันทุกวัน ฉันหายใจเข้าออกก็เป็นความอุดมสมบูรณ์ ตอนนี้ฉันอาศัยอยู่ในจักรวาลที่ร่ำรวยและเต็มไปด้วยความรัก ตอนนี้ฉันมีเงินมหาศาลในบัญชีฉันแล้ว ฉันเป็นแม่เหล็กแห่งความโชคดีที่ทรงพลัง ฉันใช้ชีวิตด้วยเงินมากมาย รายได้ของฉันเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณจักรวาลที่มอบเงินและความมั่งคั่งทั้งหมดให้กับฉัน ทรัพยากรที่ฉันต้องการอยู่ในตัวฉันอยู่แล้ว ฉันดีพอและคู่ควรที่จะประสบความสำเร็จ ความสำเร็จของฉันไม่มีกาลเวลา ไม่มีข้อจำกัด เพราะฉันอาศัยอยู่ในจักรวาลที่เป็นปาฏิหาริย์ ฉันใช้ชีวิตอยู่ในปาฏิหาริย์ ฉันประสบความสำเร็จทุกเรื่องในชีวิต ฉันชอบตัวเองในเวอร์ชันนี้ ฉันรักตัวเอง ฉันเชื่อใจตัวเอง ฉันเคารพตัวเอง ฉันรักเงินของฉัน ฉันรักจักรวาลของฉัน ทุกขณะของชีวิต เกิดปาฏิหาริย์กับฉันตลอดเวลา ทุกวันและบ่อยๆ ฉันเป็นคนดีที่คู่ควรกับปาฏิหาริย์แห่งชีวิต ฉันใช้ชีวิตอยู่ในปาฏิหาริย์ ทุกอย่างเกิดขึ้นตามที่ฉันปรารถนา เพราะฉันคู่ควร ดีพอ และสมควรแล้วที่จะได้รับสิ่งดีๆ ฉันคู่ควรกับความร่ำรวยทั้งหมด รายได้ของฉันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ฉันมีศักยภาพไร้ขีดจำกัด ฉันอาศัยอยู่ในจักรวาลที่ร่ำรวยและอุดมสมบูรณ์ ทุกอย่างเป็นไปได้สำหรับฉัน ฉันเชื่อใจตัวเอง ในทุกวัน ฉันโชคดีในทุกเรื่อง การรับเงิน ทำเงิน เป็นเรื่องง่ายมากสำหรับฉัน ฉันตื่นเต้นมากที่ได้รับความสำเร็จทุกวัน ฉันขอบคุณมากสำหรับโอกาสทางรายได้ที่เข้ามาตลอดเวลา ฉันมีความมั่นคงทางการเงิน ฉันรู้สึกเป็นคนสำคัญ ฉันเป็นที่รัก ในทุกวัน ฉันพบเจอแต่โชคดีเท่านั้น ฉันอนุญาตให้ตัวเองประสบความสำเร็จและร่ำรวย ฉันคิดแต่เรื่องความมั่งคั่งและความอุดมสมบูรณ์เท่านั้น มันปลอดภัยสำหรับฉันที่จะร่ำรวยและมีความสุข ฉันมีอิสระที่จะมีความคิดและมีความสุข ฉันใช้ชีวิตอยู่ในปาฏิหาริย์ทุกวัน ฉันคือปาฏิหาริย์ โชคดีทั้งหมดในโลกเป็นของฉัน การเงินมหาศาลในโลกเป็นของฉัน ฉันเป็นเจ้าของเงินมหาศาลแต่เพียงผู้เดียว เงินมาหาฉันด้วยวิธีที่น่าอัศจรรย์ ฉันเปิดรับความมั่งคั่งทุกทิศทาง ฉันสนุกกับการหาเงิน มีเงิน และใช้เงินอย่างชาญฉลาด ฉันทำเงินได้มากขึ้นทุกวัน มากขึ้นทุกวัน ฉันได้รับเงินมากขึ้นทุกวัน มากขึ้นทุกวัน ฉันคือเจ้านายแห่งความมั่งคั่ง ความสำเร็จและความร่ำรวยสร้างพลังบวกแก่ชีวิตฉัน ฉันได้ทุกสิ่งตามที่ฉันปรารถนา ฉันจงใจเป็นคนที่ร่ำรวย มีความสุขและความสัมพันธ์ รวมไปถึงการมีสุขภาพที่ดี ยิ่งฉันจดจ่อกับความสุขมากเท่าไหร่ ความสำเร็จ ความร่ำรวยก็เข้ามามากขึ้นเท่านั้น ฉันวางใจในทุกสิ่ง ฉันมีพลังงานสอดคล้องกับความมั่งคั่ง เงินและความสำเร็จเลือกฉันเสมอ ฉันอยู่ในปาฏิหาริย์แห่งชีวิตทุกวัน มีเงินก้อนใหญ่เข้ามาหาฉันอย่างรวดเร็ว ฉันยอมรับเงินที่อัศจรรย์ ฉันยอมรับความมั่งคั่งที่เข้ามา เพราะฉันเชื่อมั่นในปาฏิหาริย์ ฉันใช้ชีวิตอยู่ในปาฏิหาริย์ทุกวัน สำหรับฉัน ปาฏิหาริย์คือสิ่งที่อยู่เคียงข้างฉันตลอดเวลา ทุกอย่างเป็นไปได้สำหรับฉัน ไม่มีกาลเวลา ไม่มีข้อจำกัด ทุกเรื่องเป็นไปได้สำหรับฉัน ฉันมีศักยภาพเงินล้าน ฉันดึงดูดเงินจำนวนมหาศาลมาที่ฉันทุกวัน ฉันหายใจเข้าออกก็เป็นความอุดมสมบูรณ์ ตอนนี้ฉันอาศัยอยู่ในจักรวาลที่ร่ำรวยและเต็มไปด้วยความรัก ตอนนี้ฉันมีเงินมหาศาลในบัญชีฉันแล้ว ฉันเป็นแม่เหล็กแห่งความโชคดีที่ทรงพลัง ฉันใช้ชีวิตด้วยเงินมากมาย รายได้ของฉันเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณจักรวาลที่มอบเงินและความมั่งคั่งทั้งหมดให้กับฉัน ทรัพยากรที่ฉันต้องการอยู่ในตัวฉันอยู่แล้ว ฉันดีพอและคู่ควรที่จะประสบความสำเร็จ ความสำเร็จของฉันไม่มีกาลเวลา ไม่มีข้อจำกัด เพราะฉันอาศัยอยู่ในจักรวาลที่เป็นปาฏิหาริย์ ฉันใช้ชีวิตอยู่ในปาฏิหาริย์ ฉันประสบความสำเร็จทุกเรื่องในชีวิต ฉันชอบตัวเองในเวอร์ชันนี้ ฉันรักตัวเอง ฉันเชื่อใจตัวเอง ฉันเคารพตัวเอง ฉันรักเงินของฉัน ฉันรักจักรวาลของฉัน ทุกขณะของชีวิต เกิดปาฏิหาริย์กับฉันตลอดเวลา ทุกวันและบ่อยๆ ฉันเป็นคนดีที่คู่ควรกับปาฏิหาริย์แห่งชีวิต ฉันใช้ชีวิตอยู่ในปาฏิหาริย์ ทุกอย่างเกิดขึ้นตามที่ฉันปรารถนา เพราะฉันคู่ควร ดีพอ และสมควรแล้วที่จะได้รับสิ่งดีๆ ฉันคู่ควรกับความร่ำรวยทั้งหมด รายได้ของฉันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ฉันมีศักยภาพไร้ขีดจำกัด ฉันอาศัยอยู่ในจักรวาลที่ร่ำรวยและอุดมสมบูรณ์ ทุกอย่างเป็นไปได้สำหรับฉัน ฉันเชื่อใจตัวเอง ในทุกวัน ฉันโชคดีในทุกเรื่อง การรับเงิน ทำเงิน เป็นเรื่องง่ายมากสำหรับฉัน ฉันตื่นเต้นมากที่ได้รับความสำเร็จทุกวัน ฉันขอบคุณมากสำหรับโอกาสทางรายได้ที่เข้ามาตลอดเวลา ฉันมีความมั่นคงทางการเงิน ฉันรู้สึกเป็นคนสำคัญ ฉันเป็นที่รัก ในทุกวัน ฉันพบเจอแต่โชคดีเท่านั้น ฉันอนุญาตให้ตัวเองประสบความสำเร็จและร่ำรวย ฉันคิดแต่เรื่องความมั่งคั่งและความอุดมสมบูรณ์เท่านั้น มันปลอดภัยสำหรับฉันที่จะร่ำรวยและมีความสุข ฉันมีอิสระที่จะมีความคิดและมีความสุข ฉันใช้ชีวิตอยู่ในปาฏิหาริย์ทุกวัน ฉันคือปาฏิหาริย์ โชคดีทั้งหมดในโลกเป็นของฉัน การเงินมหาศาลในโลกเป็นของฉัน ฉันเป็นเจ้าของเงินมหาศาลแต่เพียงผู้เดียว เงินมาหาฉันด้วยวิธีที่น่าอัศจรรย์ ฉันเปิดรับความมั่งคั่งทุกทิศทาง ฉันสนุกกับการหาเงิน มีเงิน และใช้เงินอย่างชาญฉลาด ฉันทำเงินได้มากขึ้นทุกวัน มากขึ้นทุกวัน ฉันได้รับเงินมากขึ้นทุกวัน มากขึ้นทุกวัน ฉันคือเจ้านายแห่งความมั่งคั่ง ความสำเร็จและความร่ำรวยสร้างพลังบวกแก่ชีวิตฉัน ฉันได้ทุกสิ่งตามที่ฉันปรารถนา ฉันจงใจเป็นคนที่ร่ำรวย มีความสุขและความสัมพันธ์ รวมไปถึงการมีสุขภาพที่ดี ยิ่งฉันจดจ่อกับความสุขมากเท่าไหร่ ความสำเร็จ ความร่ำรวยก็เข้ามามากขึ้นเท่านั้น ฉันวางใจในทุกสิ่ง ฉันมีพลังงานสอดคล้องกับความมั่งคั่ง เงินและความสำเร็จเลือกฉันเสมอ ฉันอยู่ในปาฏิหาริย์แห่งชีวิตทุกวัน มีเงินก้อนใหญ่เข้ามาหาฉันอย่างรวดเร็ว ฉันยอมรับเงินที่อัศจรรย์ ฉันยอมรับความมั่งคั่งที่เข้ามา เพราะฉันเชื่อมั่นในปาฏิหาริย์ ฉันใช้ชีวิตอยู่ในปาฏิหาริย์ทุกวัน สำหรับฉัน ปาฏิหาริย์คือสิ่งที่อยู่เคียงข้างฉันตลอดเวลา ทุกอย่างเป็นไปได้สำหรับฉัน ไม่มีกาลเวลา ไม่มีข้อจำกัด ทุกเรื่องเป็นไปได้สำหรับฉัน ฉันมีศักยภาพเงินล้าน ฉันดึงดูดเงินจำนวนมหาศาลมาที่ฉันทุกวัน ฉันหายใจเข้าออกก็เป็นความอุดมสมบูรณ์ ตอนนี้ฉันอาศัยอยู่ในจักรวาลที่ร่ำรวยและเต็มไปด้วยความรัก ตอนนี้ฉันมีเงินมหาศาลในบัญชีฉันแล้ว ฉันเป็นแม่เหล็กแห่งความโชคดีที่ทรงพลัง ฉันใช้ชีวิตด้วยเงินมากมาย รายได้ของฉันเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณจักรวาลที่มอบเงินและความมั่งคั่งทั้งหมดให้กับฉัน ทรัพยากรที่ฉันต้องการอยู่ในตัวฉันอยู่แล้ว ฉันดีพอและคู่ควรที่จะประสบความสำเร็จ ความสำเร็จของฉันไม่มีกาลเวลา ไม่มีข้อจำกัด เพราะฉันอาศัยอยู่ในจักรวาลที่เป็นปาฏิหาริย์ ฉันใช้ชีวิตอยู่ในปาฏิหาริย์ ฉันประสบความสำเร็จทุกเรื่องในชีวิต ฉันชอบตัวเองในเวอร์ชันนี้ ฉันรักตัวเอง ฉันเชื่อใจตัวเอง ฉันเคารพตัวเอง ฉันรักเงินของฉัน ฉันรักจักรวาลของฉัน ทุกขณะของชีวิต เกิดปาฏิหาริย์กับฉันตลอดเวลา ทุกวันและบ่อยๆ ฉันเป็นคนดีที่คู่ควรกับปาฏิหาริย์แห่งชีวิต ฉันใช้ชีวิตอยู่ในปาฏิหาริย์ ทุกอย่างเกิดขึ้นตามที่ฉันปรารถนา เพราะฉันคู่ควร ดีพอ และสมควรแล้วที่จะได้รับสิ่งดีๆ ฉันคู่ควรกับความร่ำรวยทั้งหมด รายได้ของฉันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ฉันมีศักยภาพไร้ขีดจำกัด ฉันอาศัยอยู่ในจักรวาลที่ร่ำรวยและอุดมสมบูรณ์ ทุกอย่างเป็นไปได้สำหรับฉัน ฉันเชื่อใจตัวเอง